เอยโยสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับซาตินกันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมอยู่ใน Supreme 52 ดาวแบบผมขึ้นมาแบบยากลำบากโคตรดูจากประวัติการเล่นผมได้ครับโซโล่ตลอดนะครับจุ๊บมั่ว เดี๋ยวไปดูในเกมมันดีกว่าว่าตอนนี้ผมจะได้เล่นเป็นเลนอะไรและตัวอะไรนะครับ โอ้โหและตานี้ผมได้ carry มันจะต้องเป็นตัวของ Elsu อยู่แล้วว่ามันจะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะโชว์ยิงลมนี่คมกริบเดี๋ยวไปดูในเกมมันเลยดีกว่าครับผม
ต้อนรับสู่ ROV
มาแล้วตานี้ผมได้เวลาพังงาดนะครับผม มาแล้วผมได้เวลาพังงาด ตานี้ผมเจอย้อนด้วยไงย้อนไม่คณามือผมหรอกผมบอกตรง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ของผมจะออกเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมขั้นแรกเราต้องออกรองเท้าเราต้องออกลด cooldown มาก่อน 5% เพื่อจะได้ซูมยัดนะครับผม ผมนี่แบบไม่ยิงธรรมดาหรอกซูมอย่างเดียวครับ เขาเรียกว่าซูมซินโดรม หยอกหยอกหยอกโป้งโอ้โหตะกี้แบบติดเขียวถ้าไม่ติดเขียวนี่เข้าไปแล้วนี่อันนี้โดนจริงได้คีมไปด้วยไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนหาว่าเราแท็กแต่เราก็แท็กไปแล้วล่ะ อุ้ยเสียคีป โอ้โหไม่น่าเลย เสียคีปไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรครับผม
เลนดักของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้โอ้โหเมียผมหาย อ้าวหายสองเลยหายสองสยองขวัญ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมจะโชว์ทริคการแย่งนกนะครับผม เราต้องรอเขาตีใกล้ตายก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะทูมยัดเขาก่อนเบ้หนึ่งดอกปล่อยให้เขาตีเราไปก่อนปุ๊บแล้วลัด <laughs> ยอนโคตรแรงอ่ะ ขออนุญาตซูมคลิป
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
มา เบ๊ะโอ้โห ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าเขาตีมังกรอยู่จังหวะนี้ย้อนรอดยากครับ ผมว่าไม่น่ารอด ตีธรรมดาไป สวยครับตอนแรกผมกะว่าจะยืนตูมแต่ damage ไม่น่าพอแล้วเพื่อนน่าจะบ่นด้วยถ้าผมยืนตูมเมื่อกี้นี้ เราเหมือนจะมีประเด็นด้วยมีตัวลงมาอย่างนี้รอดยากครับแล้วอ้อยผมมาแค่นั้นแหละอ้าว เรียบร้อยเลยอ้อย เรียบร้อยเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อน ขออนุญาตอยู่ในป้อมนะครับผม เบ๊ะ โหโดนแค่พันเดียวเอง เบ๊ะ โอ้ผมว่าผมถอยดีกว่าวะ ผมว่าผมถอยดีกว่า เบ๊ะ
มังกรของเราถูกโจมตี
ผมบอกเลยย้อนเจ็บจัดอะ
รวมตัว กำลังไป
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่
โห นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตอนนี้เรายังยิงใครไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวรอหลังเกม เดี๋ยวรอหลังเกมเดี๋ยวรู้เรื่อง ตอนนี้ก็พยายามเก็บช่วยเพื่อนเก็บ object ก่อนนะครับผม แล้วฝั่งนู้นเป็น creep ตัวม่วงด้วย อย่างนี้ก็สวยดิ ขออนุญาตเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม ค่อยบวกเพื่อนค่อยบวกค่อยบวก เคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep หาตังค์นะครับผม เบ๊ะ <laughs> ทุกคนเชื่อผมไหมครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวเดินมา แล้วจากนั้นเราก็จะซูมยัด อย่างนี้ไง ไปเราซูมแค่เม็ดเดียวพอ เราไปเคลียร์ creep โห อุ้ยโตโร่เคลียร์ creep ไม่รอผมเลย นี่แล้วเราโยกหลบนะครับผม แล้วเพื่อนมาปิดพอดี อย่างนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยดิ โป้ง ตะกี้ผมลากหัวนะครับผมตะกี้โดนลากหัว หนีมาเพื่อนหนีมาหนีมา เช่าหนีมาเพื่อน แล้วโยกหลบไปหนึ่งที สวยครับ แล้วตะกี้เสียงผมเนอเฉยเลย ขอยาซูมยัด ขอยาซูมยัด เบ้หนึ่งที โอ้โห ถ้าผมมีดาบแดงนะ ผมบอกเลย จังหวะเมื่อกี้แบบ รอจะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาสิพวก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เบ๊ะ โอ้โหตะกี้เมียผมรีบออกไปอะผมกะว่าแบบจะรอแบบใกล้ตาย นี่ โอ้โห เขาเดินโยกอะเขาเดินโยกอยู่ในฟอร์ตะกี้เนี่ย แต่เขาไม่เดินโยกนะ โดนแล้ว ขออนุญาตซูม creep นะ ขออนุญาตซูม creep
ของเราถูก
ผมว่าผมปล่อยดีกว่าวะ น่าจะต้องปล่อยป้อมแล้วล่ะ โอ้โห แล้วโตโร่ผมยืนนิ่งในบ่อเรียบร้อยเลย
ถูกโจมตี
ออกมาหน่อยเพื่อน ผมก็เป็น carry คนนึง ออกมาหน่อย โถแล้วเปล่าแล้วโดนโตโร่ โตโร่ โตโร่หายไปแล้ว โอ้ย เขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วครับทุกคน
ชีวิตแลกด้วย
นะ ผมว่าผมไปเล่นกลางต่อดีกว่า ไม่อยู่แล้วลง ไม่อยู่แล้วเลน ผมว่าน่าจะมีตัวตรงคลองนะ
ระวัง Dark Slayer ให้
อุ้ยไม่มี เก็บ object ดีกว่าเพื่อน อุ้ย ฟอเรน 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 ฟอเรนรุดเดี่ยวหรือเปล่า ฟอเรนรุดเดี่ยวหรือเปล่า ตูมให้เจ็บนะครับผม แล้วเหมือนเลนล่างจะโดน แต่ผมไม่สนครับ ผมเล่นเลนบนดีกว่า สวยครับ โอ้โห ไม่ได้เรนดอร์เหรอ โป้ง อุ้ย โทษว่ะ โทษนะเพื่อน ไม่นะ ขอโทษครับสังคม โอ้โห แล้วเลนล่าง ต้องรีบกลับไปเคลียร์ล่างด่วนเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ผมมาแล้วครับทุกคน โหตะกี้แบบพาจัดเลย ผมนึกว่าจะได้เรนดอร์ด้วยอะไรอย่างงี้ โห โหเลือด มา
ป้อมเลน Dark ของเรา
เบะโอ้โหไม่โดนบ้าจัด โดนไป แล้วเหลือย้อน โป้งเรียบร้อยครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย เขาหาทำป้อมผม แล้วผมไม่ยอมด้วยไงโหแล้วฟอเรนติโน่ฟอเรนเขาหานะครับผม ขออนุญาตซูมโอ้โห ยิงธรรมดาไป เบ๊ะโอ้โห ตะกี้ติดเขียวเพื่อนตะกี้ติดเขียว ตะกี้ติดเขียวจริง
ความทรงจำที่ยังคงอยู่
ตะกี้ทุกคนเห็นไหมครับตะกี้ฟอเรนติดเขียว เราเล่นเราเล่นผมตูมไม่โดนดิเมื่อกี้นี้ เอาไม่เอาไม่ แล้วจังหวะนี้ผมบอกเลยรอดยากรอดยากครับ รอดยาก ผมว่าเลเซอร์มันเป๋ ผมว่าเลเซอร์มันเป๋ โอ้ยผมก็แรงอยู่เนี่ย ขออนุญาตตีป้อมขออนุญาตตีป้อมขออนุญาตตีป้อม แล้วโยกหลบหนึ่งที ขออนุญาตซูม โอ้โหไม่มีตัวด้วย ทุกคนว่าผมตีป้อมสดได้ไหมผมว่าผมน่าจะตีได้อยู่ เบ๊ะเบ๊ะไปละครับไปละครับไม่อยู่แล้วโอ๊ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่า ขออนุญาตหนีขออนุญาตซิ่ง ผมได้ป้อมกลางแล้วถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม แล้วผมวิ่งหนีเลย เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ แล้วผมมาแล้วครับทุกคนเดลาฮีโร่ โอ้โห ทำเสียงดีๆด้วย ขออนุญาตวางบอร์ดนะครับผม นะผมขออนุญาตตีคีปก่อน ขออนุญาตตีคีปนะครับผม แล้วเพื่อนเรามาพอดี ขออนุญาตเดินอ้อมนะเราจะไม่เดินไปตรงๆนะครับถ้าเดินไปตรงๆผมว่าเราไม่น่ารอด เราน่าจะโดนเช็ค เราน่าจะโดนเช็คจากระยะไกล โห ขออนุญาตซูมยัดโอ้โหแล้วซูมโดนฟอร์เรนไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ขออนุญาตต่อนะครับผม เรียบร้อยเลยแทงผมหายขออนุญาตฟิกหนีโยกหลบแบบนี้ต้อนดิต้อน แล้วก็ขออนุญาตซูม เบสแต่หนึ่งสวยพี่สวย <laughs> ทุกคนว่าผมซูมแม่นไหมครับตาเนี้ยเดี๋ยวทุกคนดูนี่นะ เบสนัดที่หนึ่ง ไปนัดที่สองต่อ เบสนัดที่สองนัดที่สามต่อ เบสเป็นไงผมซูมโดนทุกนัดครับพอดีแบบโป หยอกหยอกหยอก มา โดราฮีโร่โอ้โห ตะกี้ติดเคียวตะกี้ติดเคียวย้อนนะครับผมตะกี้ติดเคียวจริง ถ้าไม่ติดเคียวนี่แบบโอ้โหหัวแตก โหแล้วเอรันดอร์เอรันดอร์ผมว่าเอรันดอร์โดนผมซูม มาขออนุญาตยิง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  ผมบอกเลยจังหวะนี้รอดยากครับ โดนดิ ขออนุญาตวิ่งขออนุญาตวิ่งขออนุญาตวิ่งกลับบ้านก่อน ตอนนี้ผมจะไม่แพ้ใช่ไหมผมจะไม่แพ้ใช่ไหมขออนุญาตซูมก่อน ขออนุญาตซูมให้เจ็บอย่าเพิ่งกดยอมดิเพื่อนเกมยังไม่จบเลยอะไรวะเพื่อนกดยอมอ่ะ มาขออนุญาตซูมขออนุญาตยิงขออนุญาตยิงขออนุญาตยิง โห ขออนุญาตยิงชีพก่อน มาแล้วผมมีขวานแล้วเอ้ยค้อนพูดผิด โดนซูมไปอุ้ย โอ้โห ดีนะลัมเบอร์ช่วยผมแล้วขออนุญาตฟิก เอ้ยกดอติพูดผิดพูดมั่วตัวหมดแล้ว แล้วผมซูมในป้อมเอ้ยแล้วผมซูมในบ่อโหแล้วเพื่อนเล่นกันได้ด้วยเอาเรื่องจัด ถือว่าเปิดเลิกยามงามดีนะครับผม ตอนนี้ลิกเตอร์ผมได้ไปโอ้โห ลิกเตอร์ผมข้างจัด เงินตามผมแค่เงินตามผมคนเดียวเลยนะครับลิกเตอร์แต่ตอนนี้ผมรวยสุดในทีมแล้ว รอได้ดาบแดงถ้าได้ดาบแดงปุ๊บไม่มีใครวัดเวกับผมได้เลยแบบ ผมนี่แบบบอส map อะ last boss อะไรเงี้ย โอ้ยจัดเลย นะ ขออนุญาตเอาให้หมดปากนะครับผมขออนุญาตรวยก่อน เพื่อนน่าจะไม่ว่าหรอก ขออนุญาตฟาร์มไปก่อนนะครับผม ตะกี้ทุกคนแบบอาจจะเห็นแบบผมลาด buff ฟ้าเพื่อนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับผมในเมื่อแบบป่าเราเล่นไม่ค่อยได้แล้ว แล้วเราเล่นได้เราก็ควรเอานะครับผมไม่ว่าจะอยู่แบบตำแหน่งอะไรเงี้ย ตอนนี้ขออนุญาตซูมไว้ก่อน ขออนุญาตซูมไว้ก่อนขออนุญาตซูมให้เจ็บ ผมว่าฟอร์เรนน่าจะไม่รอดนะโดนผมซูมขนาดเนี้ยเอ้ยโดนผมยิงขนาดเนี้ย โอ้โห ตะกี้ไม่โดนด้วยตะกี้ผมสะบัดแบบ ลงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบไม่โดน และเอรันดอร์ ผมว่าผมเคลียร์กลางก่อนดีกว่า เอาจริงๆไอ้จังหวะที่ผมแบบเอา buff ฟ้าเมื่อกี้นะผมว่าถ้าใครคิดว่าแบบแบกได้อะไรเงี้ยผมว่าเราควรเอานะ ขออนุญาตซูม ขออนุญาตซูมโหซูมไม่เข้าเลย เข้าแค่ 2,000 เอง เขาเอาวอร์ดผมออกแล้วเดี๋ยวค่อยไปวางใหม่ ขออนุญาตเช็คคลิปก่อน เราต้องรวยก่อนนะครับผมมาแล้วผมได้ดาบแดงด้วย สวยจัดครับวีล่าตอนนี้เมดผมเล่นดีจัดเลยแบบดักได้ดักได้ โหมันเกินระยะไปอ่ะถ้าแบบระยะใกล้กว่านี้อีกนิดผมว่าผมน่าจะซูมได้ เบ๊โห แล้วผมโดนฟอร์เรนลำ ผมว่าเราไหวอะเนี่ยแต่ขอยาตีคีปก่อน โอ้โหผมโดนปะเนี่ย โหแย่ แย่จัดสวยจัดวีล่าโหวีล่าแบบผู้มีพระคุณผมจัด Thank you very much ครับ ขออนุญาตพิมพ์ก่อน ขอบคุณนะครับคนดี โหและวีล่าเขาเก็บคิวได้อีกแล้วโหจัด ขออนุญาตซอยมังกืนนะครับผมนะ ไปล่าดีกว่า แล้วตูมไป
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โหวีล่าเราหาย แล้ว mage เราไม่มี mage เล่นอะผมรู้สึกว่าน่าจะเล่นยากอยู่ น่าจะขึ้นบ้านยากเพราะว่าไม่มีตัวคอย ตันให้นะ ไม่มีคอยทำจังหวะให้ ตอนนี้เราก็ตูมยัดไปก่อนรอ mage เราเกิดนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าพลาดน่าจะแพ้เลยนะ เพราะว่า creep เราเดินสูงจัด creep เขาสูงจัดสวยจัด แล้วได้ฟอร์เรนแล้วได้ฟอร์เรนด้วย โป้งโอ้โห ถ้าไม่โยกหลบผมว่าน่าจะถึงครึ่งหลอดอยู่เมื่อกี้นี้
ฉันขอ buff นะ
โอ้โหแล้วโดนไปยอนโดนไปจุกๆมาแล้วผมได้ก่อเกิดแล้วขอยาเซตเคียวไว้ก่อน เบ๊โอ้โห ผมว่าเขาน่าจะมีวันอะ นี่แน่นี่แน่ โอ้โหแล้วป้อมตี เบ๊โอ้โหนิดเดียวทีเดียว เขาเหลือไว้ทำไมอ่ะ <laughs> ตะกี้เขาเหลือไว้ทำไม นิดเดียวเอง มาแล้วผมมีซูมขอยาซูมยัดขอยาซูมยัด ถึงกับต้องกลับถึงกับต้องกลับเอเลนดอร์ถึงกับต้องกลับครับทุกคนเจ็บจัด ผมบอกเลยยากครับ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
มา อ้าวอ้อยอ้อยไปไหนอ้อยอ้อย
หนึ่งนัดหนึ่งศพ
อ้อยอ้อยโดนหนีเฉยเลยเมื่อกี้นี้น่าจะแบบกลัวโดนงัด แต่ผมแรงจัดเลยเนี่ยโซโล่เบาดำได้ แบบตีไม่กี่ทีเอง เบ๊โอ้โหไม่โดน
โจมตี Dark Slayer
ตีก๊อตดีกว่าเพื่อน
การเลวร้ายนี่เอง
ตอนนี้ย้อนอยู่ข้างบนนะครับน่าเล่นจัด มาครับทุกคน มาครับ JN บ้านแล้ว มันมีตัวอยู่ด้วย ผมว่าพุ่มข้างหน้าต้องมีตัวอยู่แน่นอน มาครับทุกคน ผมว่าเราไหวผมว่าเราไหว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เบ๊ะ คมจัด เบ๊ะโอ้โหอันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน
คงไม่ได้
โห
Skill ultimate
เมื่อไหร่จะจบสักทีครับเนี่ยเล่นมา10 กว่านาทีแล้ว จบสักทีเถอะ <laughs> จะ20 นาทีแล้ว โหแล้วเพื่อนลึกจัด ตามทันไหมครับเนี่ย เบ๊ไป เราจะว่านี้เบ๊โอ้โหย้อนแตก ขออีคิวขออีคิวเพื่อนขออีคิวค่อยจบค่อยจบ <laughs> เจ๊ติดลมได้ไง โหก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ดาวเราปลอดภัยแล้วก็น่าจะได้ดาวมา2ดวงหรือเปล่าไม่รู้เผลอๆอาจจะ3หรือไม่ก็2แต่ถ้า1นี้ผมงอนเกม มาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้กี่ดาว แล้วเราก็ได้ MVP ด้วยนะครับผมสังหารต่อเนื่อง9ตัวไม่มี โหผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยผมไม่ตายสักตัวเลย ตอนนี้ก็มันจัดครับ ไป54ดาว ถือว่าเรื่องจัดถ้างั้นก็ จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย